สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมิวก็กำลังจะไปทำงานเนาะ เข้างาน บ่ายโมงครึ่ง นะคะกำลังจะหนีบผม สระ เมื่อวานตอนเย็น เพื่อนๆถูกหวยไหม งวดนี้หมิวไม่ถูกเลยหมิวซื้อ10ไปออก20ที่จริงอ่ะเขียนแล้วนะ66ที่จริงเขียนแล้วเนาะ66นะคะ ลบออกก็เลยใส่69 69 66 99เขียนแล้วว่าจะส่งให้เพื่อนซื้อกับเพื่อนอะไรเงี้ย ลบออกนะก็เลย ไม่ได้เลยแล้วก็ซื้อ10ไปออก20หวยออกเบิ้ล เงินเดือนออกนะคะเดือนนี้ก็ได้โบนัส300ยูโร ที่จริงเขาว่าจะให้ตั้งแต่ตอนช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะได้เนาะทุกคนที่เป็นงานประจำอ่ะ เขาจะให้300ยูโร แต่ยังไม่รู้ว่าจะให้เดือนไหน แต่พอมาเดือนนี้ก็เงินเข้านะคะ เงินเข้า ที่ฟินแลนด์อะระบบเงินเดือนเขานะในแต่ละที่อะ ไม่เหมือนกันเนาะแต่ตรงที่มิวทำงานนะคะ จะออก2เดือนเอ้ยจะออก2ครั้งต่อเดือนนะคะก็คือวันที่15กับทุกสิ้นเดือนนะคะ ออก2รอบ ทุกวันที่15ก็คือเงินเดือนทำพิเศษ อย่างเช่นเราเข้ากะดึก กะบ่าย เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยนะคะก็จะออกทุกวันที่15แต่ถ้าทุกสิ้นเดือนก็คือเงินเดือน ที่เราได้ ปกติ ก่อนเงินเดือนจะออกเนี้ยเขาก็จะมี บิลส่งมาให้เราทาง อีเมลนะคะว่าเนี่ยรายละเอียดเงินเดือนแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ฟิลเตอร์ใน TikTok มิวนะคะทักไปในเพจของ พี่อีทเนาะที่แกเสียชีวิตนะคะ ลูกแกตอบมามิวบอกว่ามิวอยากช่วยทำบุญคืออยากช่วยทำบุญงานศพอะไรเงี้ยนะคะก็คือทักไปในเพจนะคะบอกว่าน้องขอหมายเลขบัญชีหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนะอยากช่วยทำบุญอะไรเงี้ยนะคะ น้องแกตอบมา บอกว่าบัญชีแม่ถูกอายัดแล้วนะพี่แต่มีบัญชีหนูอะไรเงี้ยนะคะแล้วหมิวก็เลยตอบไปว่าได้จ้าได้จ้า ก็เลยตอบไปได้ค่ะแล้วก็เงียบเลยน้องไม่อ่านอีกเลยนะคะก็เลยไม่รู้จะช่วยทำบุญ ทางไหนอ่ะ น้องน่าจะยุ่งนะคะแล้วก็น่าจะแบบ กระทันหันยังทำใจไม่ได้นะคะก็เลย ไม่ได้ติดต่ออีกเลย คือรอเขาตอบเราก็ไม่อยากไป เร่งอะไรเงี้ย คืออยากช่วยทำบุญ เห็นว่าจะเผาพรุ่งนี้มั้งวันจันทร์อะ น่าจะเผาวันจันทร์ มิกะจะไปออกกำลังกายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะไปส่งหมิวนะคะ ไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะไปออกกำลังกายด้วย ไปได้2 วันแล้วใช่ไหม
Niin. Aika paljon. Viikko sitten kaksi kertaa.
ไปได้2 วันแล้ว
Eikö se olisi ensi viikkokin kaksi kertaa?
เขาบอกว่าเขาไม่มีอารมณ์ จะไปออกกำลังกายนะคะ เหมือนคล้ายๆหมดไฟในการออกกำลังกายอะไรเงี้ย หมดไฟในการออกกำลังกาย ไปจ้า วันนี้กี่องศาไม่รู้นะคะ มิกาบอกว่าหนาว อยู่ได้หยุดอีกทีวันอังคารนะคะเพื่อนๆ หยุดอีกทีวันอังคาร บรรยากาศดีนะ เข้ากะดึก4 วันเลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ แล้วก็อังคารหยุด กลับไปออกกำลังกาย ตรงนี้เป็นที่ ทิ้งขยะ เอา อันนี้เป็น กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ อันนู้นเป็นขยะทั่วไป เอาให้เลน ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะมิวก็ทำพาเพื่อนๆพาคนแก่นะคะพาคุณตาคุณยายนะไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จแล้วนะคะมิวก็เลยมานั่งรอ เขียนรายงานนะคะแล้วก็เขียนรายงานเสร็จก็จะไปเสิร์ฟอาหารเย็นต่อนะคะ ก็เสร็จแล้วมานั่งรอ ชาลีบาเต็ด
Ei.
มิกะมารับแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ กลับบ้านนะจ๊ะ ขับรถเบิ้ลอย่างแรง <laughs> อาบน้ำแล้วเหรอ
Ei vielä.
จะได้อาบไหมน่ะ
Ei mitkä autot niinku käytä mitään vilkkuja vittu täällä.
ถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วก็ มาคิดเมนูนะคะ ว่าจะทำอะไรกินดี ทำอะไรกิน กินกิน นี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ กำลังทำกับข้าวตอน3 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ อันนี้ตำเครื่องเสร็จแล้วใส่ไก่ลงไป เหมือนไก่ผัดตะไคร้นะคะ อยากกินอะไรเผ็ดๆ ใส่พริกแบบสะใจเลยเนี่ย ตอนนั้นเป็นเมนูที่ อยู่นะคะทำให้สามีกินเป็นเมนูแรกเลยนะคะ ตอนที่กำลัง คบหาดูใจกันนะคะ เมนูไก่ผัดตะไคร้เพราะว่ามิกะอยากกิน อาหารฝีมือเรานะคะ ตอนที่คบกันอ่ะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้กินนะคะ ก็เลย ไป search ในอินเทอร์เน็ต YouTube คือตื่นเต้นมากเลยนะคะ ก็ได้ไก่ผัดตะไคร้แล้วก็ปลานึ่งนะคะ ตอนนั้น ทำกว่าจะเสร็จโอ้โหตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยทำอาหาร กว่าจะเสร็จเป็นชั่วโมง ตอนนั้นอยู่บ้านนาที่พัทยานะคะ แล้วแม่ไปเป็นแม่บ้านไปดูบ้านให้แกก็ไปทำอาหารอยู่โน่นกิน อยู่ที่นั่นกิน ไปซื้อกับข้าวมาแล้วก็มาทำกินกัน ทำครั้งแรก รสชาติไม่รู้ยังไงหรอกมีแต่ก็กินได้หมดนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินไหม ไก่ผัดตะไคร้นะคะ แบบเผ็ดๆนี่ เผ็ดสะใจมาก เป็นวันนั้นของเดือนค่ะ แบบอยากกินอะไรแบบ เผ็ดๆอ่ะ ไม่มีโหระพาไม่มีกะเพรา ก็ไม่ได้ใส่ เมื่อกี้ชิมไป ร้อนท้องเลย เพิ่งตักให้มิกะ หิวข้าวมาก อร่อยมาก ไก่ผัดตะไคร้ พรุ่งนี้มีเรียนเช้า 8:30 แซ่บมาก ซื้อ เรดิชมาว่าจะทำยำขนมจีนไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ อืม
Mm.
Koska tämä, kuinka kauan tämä videoida?
Ei, tämä ihan tämä aika alusta tämä.
ดูรายการทีวีนะคะ เขาไปถ่ายที่ประเทศไทย เนี่ย เขาไปถ่ายที่เมืองไทยเล่นเกมนะคะเพื่อนๆ เล่นเกม ในวัด อ่ะวิ่ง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  เอาไปเอาอะไรกับศาลเจ้านั่นน่ะ <laughs> เอาซองอะไรไปวางไว้ในศาลเจ้า ศาลพระภูมิ <laughs> โอ้โห เขาเล่นเกมกันนะคะเพื่อนๆ เอาไปหาอะไรในระฆัง <laughs> เขาเล่นเกมนะคะเพื่อนๆ นุตดารุสเดยนู เอาคนนี้เจอในระฆังแล้วนะคะเพื่อนๆ
Salaiseen puutarhaan, jonka altaassa kelluu satoja tämänkaltaisia kukkia. Tiimien tehtävänä on poimia kukkia haavin avulla yksitellen ja löytää kukka, jossa on punakeltainen.